เบิ่งดีดีครับ นี่มันคือหยัง โอ้ เกิดมาครั้งแรกในชีวิตเดะนี่ เพิ่งเคยเห็นครับ มันคือไข่กับแก่ครับ <laughs> มันคือไข่กับแก่ แม่มันก็อยู่เดะ นี่ นี่แหละตัวแม่มันเลยล่ะ ขาโหดครับ ที่แรกตู้ลำโพงมันติดกันเด้ ผมเลยดึงออกนะครับ ว่าสิเอาตู้ลำโพงนี่ลง แต่ว่าปัญหามันดึงออกมาแล้วพ้อไข่กับแก้ซั้นเดะ ก็เลยบ่มีการเคลื่อนย้ายครับ ปล่อยให้ไข่มันฟักซะก่อน จั่งสิเคลื่อนย้าย เอาไว้นี่ก่อน ครั้งแรกในชีวิตครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับ ไข่กับแก้ ส่วนหลายสิพ้อตั้งแต่ไข่ขี้เกียจ ไข่ขี้เกียจนี่เห็นส่วนหลายครับ นี่ไข่กับแก้นี่ โอ้ อลังการครับ หน่วยบักใหญ่ รึแม่นมันบอกเลขน้อ ให้นับไข่แล้วเอาไปซื้อเลขน้อ <laughs> คือสิแม่น คันแม่นดวงดีอีหลีคันแม่นซื้อเลขไข่กับแก้นี่มึงเอ้ย